ขอเชิญทุกท่านรับชมรายงานสรุปผลการดำเนินงานกศน.อำเภอปะเหลียน ประจำเดือนเมษายน นางวัชรีนายโท บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชน กศน.อำเภอปะเหลียน จากกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเนื่องในวันที่ 2 เมษายนวันรักการอ่าน ปีพ.ศ. 2565 วันที่ 1 เมษายน นางสาวดาริกาเดวิเลาะ ครูผู้ช่วยวิชาการบริหารและจัดการเรียนรู้ เข้ารายงานตัวณ กศน.จังหวัดตรัง ปฏิบัติงานณ กศน.อำเภอปะเหลียน นางสาวสรารัตน์แก้วสม นักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย รับโล่เกียรติบัตร รางวัลชนะเลิศระดับกลุ่มอันดามัน ตัวแทนเข้าร่วมตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน วันที่ 8 ถึง 10 เมษายน ผอ.กศน.อำเภอปะเหลียน เข้าร่วมการจัดนิทรรศการประเด็นการจัดการศึกษาต่อเนื่อง ณ กศน.จังหวัดกระบี่ และร่วมต้อนรับนางกนกวรรณ วิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ วันที่ 12 เมษายน ผอ.กศน.อำเภอปะเหลียน นำคณะครูเข้าพบและแสดงความยินดีกับนายณัฐวุฒิสังสุข นายอำเภอปะเหลียน ในโอกาสย้ายมาดำรงตำแหน่ง 20 เมษายน นายขจรพงศ์สิริสม ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน เข้าร่วมอบรมตามโครงการพัฒนาศักยภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา วันที่ 20 เมษายน ร่วมต้อนรับนายขจรศักดิ์เจริญโสภา ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง เป็นประธานในพิธีโครงการพัฒนาบุคลากรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานและจัดการเรียนรู้ 21 เมษายน นางมาริสาพัดทอง นักจัดการงานทั่วไป ได้รับมอบหมายให้ดำเนินงานค้นหาเด็กตกหล่นและออกกลางคันเพื่อติดตามน้องกลับมาเรียน ผลการดำเนินงานติดตามได้จำนวน 2 คน 22 เมษายน นางเพียงใจหอยสัง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอปะเหลียน เข้าร่วมประชุมติดตามการดำเนินงานของสำนักงานกศน.ไตรมาส 1 2 โดยมีนายวัลลภ สงวนนาม เลขาธิการกศน.เป็นประธาน วันที่ 20 ถึง 22 เมษายน นางเพียงใจหอยสัง นำคณะครูกศน.อำเภอปะเหลียน เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานและจัดการเรียนรู้ วันที่ 25 เมษายน นางสาวดาริกาเดวิเลาะ ครูผู้ช่วย เข้าร่วมการประเมินผลขับเคลื่อนความเสมอภาคทางการศึกษา และก่อตั้งชุมชนสุขภาวะ กศน.ฉะเชิงเทรา ร่วมกับมหาวิทยาลัยมหิดล วันที่ 27 เมษายน นายขจรพงศ์สิริสม ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมการประชุมทีมคณะกรรมการอำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัย วันที่ 28 ผอ.กศน.และคณะครูกศน.อำเภอปะเหลียน ร่วมกับภาคีเครือข่ายชุมชน ต้อนรับคณะกรรมการประเมินคัดเลือกกศน.ต้นแบบ 5D พรีเมียม ตำบลแหลมสอม และตำบลสุโส 29 เมษายน ผอ.กศน.อำเภอปะเหลียน ติดตามการลุยประชาสัมพันธ์การเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ในพื้นที่ และกำชับการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อ Facebook และการรับสมัครเรียนออนไลน์ มียอดนักศึกษาสมัครใหม่จำนวน 60 คน ณ วันที่ 28 ติดตามเราได้ที่เพจ Facebook และ YouTube Channel นะคะ